อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ Daisy จากลวดกำมะหยี่ก็คือใช้เป็นดินสอสี ที่มีพื้นผิวเรียบๆนะคะ หรือดินสอไม้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ลวดกำมะหยี่1เส้นนะคะ วิธีการทำ Daisy 5กลีบก็คือใช้ตัว ลวดกำมะหยี่พันรอบนะคะ ดินสอหรือสีพัน5รอบ หลังจากนั้นก็สอดนะคะ บิดข้างล่างแล้วก็สอด บิดหมุนแล้วก็นำก้านบิดลงด้านล่างนะคะ คลี่กลีบออก คลี่กลีบออกกดที่โคนทุกกลีบเลยค่ะ หลังจากนั้นก็บิดนะคะ บิดทุกกลีบเลยนะคะ จัดทรงให้เรียบร้อยนะคะ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปจะทำ Daisy นะคะ6กลีบ อุปกรณ์กับวิธีทำเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าเรา จะพัน6รอบนะคะ พันจำนวน6รอบ เสร็จแล้วรูดออกมาค่ะ บิดที่ด้านล่างนะคะ 1-2 ครั้ง หลังจากนั้นสอดนะคะ เส้นที่ยาวเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ดึงออกมานะคะ แล้วก็บิดให้แน่นนะคะ บิดให้แน่น กดโคนลงมา แล้วก็คลี่กลีบออก กดโคนด้านล่างทั้งหมด6กลีบนะคะ กดโคนหมดเลย แล้วก็บิดค่ะ บิด ถ้ากลีบไหนยาวนะคะ กลีบไหนยาวให้บิดซ้ำอีก1ครั้งเพื่อให้ความสวยงามนะคะ เพื่อความสวยงามนะ เรียบร้อยนะคะ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ